สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิม สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการรีวิว LD ของ Machina นะครับ ซึ่งผมอะฟลุกมาก มีเพชรอยู่แค่ เจ็ดพัน แล้วเปิดได้พอดีนะครับ ก็เลยทำให้ได้มีคลิปมารีวิวเรากันนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกก็จะมาดูที่ เอ เอฟ นะครับสำหรับ เอ เอฟ ของ Machina เนี่ย ผมแนะนำเป็น Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Boost สามอันนะครับ เข้าไปในเกมเลยครับผม สำหรับท่า LD ของ Machina เนี่ยใช้ได้ทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ จะเป็นการแปะ debuff ทำให้ Machina เนี่ยตีศัตรูเบิ้ลสองครั้ง สี่ turn นะครับ หลังจากที่ใช้ท่า LD ไปแล้วนะฮะ turn ถัดไปเนี่ย Machina จะใช้ skill ฟรีนะครับ นี่ฮะ พอโจมตีจาก skill เสร็จปุ๊บก็เข้าไปซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ยิ่งบอสไม่ได้ turn มากเท่าไหร่เนี่ย debuff อยู่นานเท่าไหร่ Machina ก็ยิ่งได้เปรียบนะครับ ผมถึงเอาตัว ลีโอกับคริสติสมานะฮะ เพื่อที่จะดัน turn ไปไกลๆ พอ Machina เนี่ยใช้ท่า LD แปะ debuff ใส่ monster แล้วนะฮะ ไม่ว่าเราจะออก action อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะตามไปเบิ้ลตลอดเลยนะฮะ ยิ่งทำบอสไม่ได้ turn ได้เท่าไหร่เนี่ย Machina จะได้เปรียบมาก จากที่ damage ไม่ค่อยเยอะ พอได้ LD มาแล้วเนี่ยทำให้ damage จัดขึ้นนะครับ เมื่อวานผมลืม อ่า ต้องบอกว่าคลิปก่อนเนี่ยผมลืมพูดเรื่องมันมีการถอด sphere เข้ามาด้วยนะฮะ ผมพูดแต่เรื่อง sphere จีนแดงอย่างเดียว สำหรับการใช้งาน Machina ก็ไม่ได้ยากเย็นเลยเลยนะฮะ ถ้าเกิดเราอยากจะทำการเบิ้ล damage เนี่ย ก็กดท่า LD ไปก่อน ที่เหลือก็เล่นตามหน้างานได้เลยนะครับ damage ก็จะจัดจ้านๆหน่อย สำหรับการเล่น Machina ก็ง่ายมาก แค่ถ้าเราอยากได้ damage ที่เยอะขึ้นก็แค่กด LD เอานะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันเรื่องการถอด sphere นะฮะ การถอด sphere ก็ไปที่ตัวละคร แล้วก็จิ้มที่ Activate Sphere นะฮะ แล้วเราก็จิ้มเลยว่าเราจะถอดลูกไหน นี่คือจำนวนลูก sphere ที่มีนะฮะ เกมแจกให้เราสามลูกนะฮะ แต่ว่าผมใช้ไปแล้วลูกหนึ่ง ถ้าเราอยากถอด sphere ลูกไหนเนี่ย เราก็จิ้มที่ลูกนั้นนะฮะ เนี่ย แล้วมันจะมีคำว่า remove ข้างล่างนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ เราก็สามารถกด remove ได้เลย มันก็จะถอด sphere ออกมา ซึ่งไอตัวถอด sphere ตัวเนี้ย เกมมันจะแจกให้เราฟรีแค่สามเม็ดแรกนะฮะ ส่วนเม็ดที่เหลือเนี่ย ที่ผมคุยกับแอดโอ๊กเนี่ย เขาบอกว่ามันจะมาคู่กับในแพ็กเกจโปรหินทำม่วงนะฮะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามาได้กี่ก้อน ต้องรอให้เห็นหน้างานก่อนนะว่า ตอนที่ซื้อโปรหินเนี่ย มันแถมมากี่ก้อนถึงจะจะว่ากันนะฮะสำหรับเรื่องต่อไปก็จะเป็น บี ที ของ Noctis นะฮะ ซึ่งมาเร็วมาก วันที่เจ็ดก็จะมาแล้วนะครับ องค์ชาย แล้วก็มาพร้อมบอร์ดโอดินกับหอคอยชั้น สิบห้า นะครับ ผมเนี่ยรอเลย เพราะว่าผมไม่มีทรัพยากรแล้ว เพชรก็หมด ตั๋วก็หมด ต้องรอฟาร์มอันนั้นมาเปิดอย่างเดียวนะฮะ นี่ครับ ถ้าเกิดผมได้ LD องค์ชายเนี่ย ผมจะม่วงให้เลยนะฮะ ส่วน เอ เอฟ ขององค์ชายเนี่ย จริงๆแล้วจะใช้ Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ อ่า บูทก็ได้นะครับ แต่ผมอะหาแล้วไม่ออก ออก <laughs> Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Max Brave สามร้อยสามสิบ หมดเลยนะฮะ แบบนี้เรียกได้ว่ากวาดลานเลยนะครับ คลิปนี้มันก็จะสั้นๆไม่ยาวนะครับ เพราะว่าการรีวิวเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายนะครับ ก็เลยทำให้มันไม่ ไม่ค่อยยาวก็ดีนะฮะ เพราะว่ากลัวยาวไปแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อเอานะครับ คลิปหน้าเจอกันการเปิด Noctis แน่นอนนะฮะ สำหรับคลิปรีวิว LD ของ Machina เนี่ยก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ